ซื้อบ้านแล้วเป็นกู้ร่วมนะเป็นกู้ร่วมแต่คู่สัญญาไม่ยอมส่งช่วยเอ๊ะอย่างนี้คู่สัญญาเราจะเป็นใครอ่ะ
อืม ก็ต้องผัวเมียเลย
เออน่ะพี่น้องได้อีก
อ่ะพี่น้อง
พ่อลูกพ่อลูกอย่าบ่นเลยนะครับ
เออผมว่าน่าจะเป็นผัวเมียอ่ะ
จะส่งต่อเขาก็มีกรรมสิทธิ์ร่วมอ๋อคือเขาไม่ส่งแล้วเดิมโอ้ยอย่างนี้แสดงว่าความสัมพันธ์น่าจะไม่ดีแล้ว
น่าจะเลิกกันน่ะ
นะเป็นกู้ร่วมคู่สัญญาไม่ยอมส่งต่อไอ้เราจะส่งต่อคนเดียวหรือเขาก็มีกรรมสิทธิ์ร่วม
เขาก็กินกินเปล่าไง
หยุดส่งธนาคารก็ยึดเสียเครดิตให้เขามาเซ็นออกก็ไม่ยอม
อืม
<laughs> ขมเลยชีวิต
คือไอ้กรณีที่ผัวเมียที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสอะ
ครับ
เมื่อคุณต้องคุณก็คิดก่อนว่าคุณเป็นฝั่งลูกหนี้
ฮะ
ผมว่าพี่หนุ่มน่าจะตอบก่อน
อืม
การเงินเจ้าหนี้เขาก็ต้องเรียกเงินจากลูกหนี้อยู่แล้วถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ส่วนลูกหนี้ที่หนึ่งกับลูกหนี้ที่สองจะจ่ายกันยังไงผมว่าเขาไม่สนหรอก
ไม่สนถ้าบ้านของคุณกู้ร่วมกันแล้วคุณต้องส่งเดือนละสองหมื่น
อืม เออ
ผมมีหน้าที่รอรับสองหมื่นของคุณ
ถูกไหมไม่ได้รอคนละหมื่นนะ
ถ้าคุณไม่ส่งสองหมื่นผมก็ต้องขึ้นว่าคุณประวัติเสียมีปัญหาเป็นหนี้เสียใช่ต้องโดนทั้งสองคนด้วยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยอันเนี้ยคือเป๊ะรายการเราเลยหมอเงินถามหมอความตอบนี่คือการเงินมันสุดทางแล้วเพราะว่า
ทั้งทั้งสองคนอืม อืม
ผมขออนุญาตใช้คำว่าอีตานั่น
อ่ะ
อีตานั่นเนี่ยเรียกว่าปล่อยเซอร์ทำเฉยๆประมาณว่าเอาสิส่งสิถ้าแกส่งเต็มสองหมื่น
อืม
ฉันก็กรรมสิทธิ์ร่วมอยู่แล้ว
อืมอืม
หรือแกจะไม่ส่งก็ได้ฉันก็ยอมให้ฟ้องอยู่แล้วนั่นยังไงดีพี่แก้ว
คือถามผมในประเด็นกฎหมายเร็วๆตอนนี้เนี่ยมันต้องฟ้องแบ่งกรรมสิทธิ์รวม
ต้องฟ้องแบ่งกรรมสิทธิ์รวม
ใช่ครับกรณีที่พูดเนี่ยมันยังไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรส
อืม
มันเป็นใช้ชื่อร่วม
ครับ
มันก็ต้องฟ้องเพื่อให้ศาลบังคับเอาบ้านหลังนี้ออกขายแล้วแบ่งกันคนละครึ่ง
อ่า
แต่ผมไม่รู้ว่าคุณตอนแรกตั้งแต่ day one ตั้งแต่หนึ่งเดินขึ้นมาเนี่ยคุณจ่ายคนละครึ่งจริงๆหรือเปล่า
อืม
คุณเข้าใจไหมถ้าเกิดคุณจ่ายเยอะอ่ะคุณจะยอมจ่ายครึ่งเหรอคุณจะยอมหารให้เขาเอาไปครึ่งนึงเลยเหรอ
ไม่ไม่อันนี้พี่แก้วกำลังพูดว่าถ้ามันไปถึงการฟ้องร้องกันก็คือแบ่งกรรมสิทธิ์คนละครึ่ง
ถูก
แม้ว่าสองหมื่นที่จ่ายฝ่ายหญิงจะจ่ายหมื่นห้าอีกฝั่งจะจ่ายห้าพันแล้วไอ้ฝ่ายชายปล่อยเซอร์ถึงเวลาฟ้องสู้กันก็ได้ครึ่งเดียว
ใช่
แม่
คือคือมันไม่มีสัญญาตัวแทนตัวการกันไงพี่หนุ่ม
อืมอืมครับ
เหมือนกับว่าถ้าเกิดผมกับพี่หนุ่มตกลงกันนะเฮ้ยผมยืมชื่อคุณเฉยๆนะ
อ่า
แต่ผมผ่อนเอง
อ่าเขียนไว้เป็นสัญญาตรงนั้น
หนุ่มไม่ใช่บ้านคุณนะมันเป็นบ้านผมแต่ผมยืมชื่อคุณไปเพื่อจะทำให้สินเชื่อมันได้แบบนี้มันเป็นบ้านผม
อ่า เอามากู้ร่วม อืม
แต่ถ้าเกิดเราสองคนรักกันเราไปกู้ปั้งแล้วเวลาผ่อนแก้วผ่อนคนเดียวแต่ถ้าเกิดแก้วพิสูจน์ได้ก็ได้
ครับ
ถ้าเกิดแก้วพิสูจน์ไม่ได้ก็ต้องแบ่งครึ่ง
อืม
แต่ถ้าเกิดพิสูจน์ได้ว่าทุกงวดเลย
ออกจากบัญชีข้าพเจ้า
ออกบัญชีผมอย่างนี้โอเค คุณเป็นตัวแทนตัวการ คุณยังสามารถที่จะฟ้องร้องเป็นของคุณได้
อืม
แต่คุณต้องเก็บหลักฐาน และตอนที่เรารักกันน่ะ มันจะต้องมาถึงขนาดที่ต้องเก็บกันไหมล่ะพี่
โอ้ยอย่าว่าแต่เก็บไอ้สัญญานั้นยังไม่ต้องพูดถึงเลย
มันไม่ต้องพูดถึงไง มันไม่ใครก็ทำกันไงตอนรักๆกันน่ะ
เออ อยู่ดีจะมาทำไมต้องมาเขียนอะไรเรา
เอาเหมือนกับว่าพี่หนุ่มเป็นผู้หญิงเนาะ
เออ
หนุ่ม เดี๋ยวยังไงทำบันทึกไว้หน่อย แต่บ้าเหรอแกไม่รักฉันเหรอมันก็ด่ากันสิพี่
เออเนี่ย เนาะ โอ้
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะจ่ายคนเดียวและชื่อร่วมเนี่ยคุณต้องเก็บหลักฐานไว้ ใบสลิปข้าพเจ้าเวลาจะโอนเงินน่ะมันจะเขียนว่าเงินออกจากใครอ่ะ
อ่าบัญชีใคร เนาะ
อ่าโอ้โหหมายถึงว่าคุณต้องเคี่ยวตั้งแต่แรกผมบอกเลยแล้วเมียคุณจะเอาเอาเอาคุณเปล่าเนี่ยแบบเนี้ย
แต่ถ้าเป็นเคสเนี้ยสถานการณ์ถึงตรงเนี้ย ผมว่ามันก็ต้องไปจบที่ฟ้องแล้วล่ะ
อืมมันต้องยอมให้ฟ้อง
แต่ว่าก็ต้องรู้ว่าผลลัพธ์ของมันคือการแบ่งครึ่ง
อ่ายังดี
นะ
อ่า
หรือไม่ผมก็ว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะตีมูลค่าบ้านสมมติสองล้านเราอาจจะจ่ายให้เขาล้านหนึ่งแล้วก็ออกไปจากตรงนี้แล้วเป็นชื่อเราทั้งหมด ได้ไหมก็มีโอกาสทำไม่ได้
อ่ามัน มันมันต้องทอนให้กับเขาอ่ะ
ก็ต้องได้ครึ่งหนึ่งอ่ะ
อืม
เนาะ
แต่เรื่องทั้งเรื่องทั้งเรื่องนะผมว่านะลองไปคุย
เออพูดพูดกันดีๆอีกสักครั้งหนึ่งเนาะว่าแยกกันนะฮะเอาให้มันถ้าเกิดว่าเขามาทำเรื่อง กับเราที่ธนาคารเพื่อขอเอาชื่อออก และเปลี่ยนเป็นเป็นชื่อเหลือคนเดียวอันนี้ธนาคารก็ต้องดูก่อนนะว่าความสามารถในการผ่อนชำระเราได้หรือเปล่านะ
ใช่ ใช่
ถ้าความสามารถในการผ่อนชำระเราได้ก็มีปัญหาก็ลองไปคุยเจรจาอีกสักทีนึง
เออ อืมอืม
นะฮะก็อาจจะต้อง หมายสุดท้ายแล้วล่ะลองคุยอีกทีนึงนะครับถ้าไม่ได้ก็บอกว่าถ้างั้นก็ต้องฟ้องเนาะ
อืม ก็ต้องปล่อยให้ทางเจ้าหนี้ฟ้อง แล้วเราก็ค่อย เจรจาตอนที่เราถูกได้รับหมายศาล
โอ้โหจริงๆแล้วใครก็ไม่อยากจะไปสถานการณ์นั้นก็หรอกนะยิ่งเป็นคนคนรักกันนะฮะ
อืม
เออพูดยากจริงๆนะ